สวัสดีวัยรุ่นคนเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น solo rank กันอีกแล้ว แต่ว่าก็ solo rank ด้วยนาคอสนั่นเองนะครับผม <laughs> มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนี่ไงกดโซโล่บริแฟบนะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับการ draft ตัว
ถึงตาคุณแบนแล้ว
อันดับแรกนะครับแบนโจ๊กเกอร์ไปเลยนะครับผมนี่ไปเลยตัวแรกนะครับโจ๊กเกอร์แล้วก็จริงๆก็อยากแบนอเลสเตอร์ด้วยนะมันแบบมันน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยแบนไปก็ดีนะเราจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ฝั่งเราเขาแบนเลสเตอร์ด้วยนะฮะ เฮ้ยนี่มันเอาจริงเอาจังนี่ว่าผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ที่มีผู้ติดตาม 170,000 คน และมี ID RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 30 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น มาแล้วครับผมสำหรับนาครอนฮะนี่เดี๋ยวเรามาดู rune กันเลยนะผมว่าผมใช้ rune อะไร นี่เลยครับผม rune เจาะเกราะ 89.2 อัตราคิ 2.1% แล้วก็ความเสียหายอีคอน 10% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ดูเลือด16 นะฮะส่วนเซตที่ก็เป็นประมาณนี้เลยลองแฝงก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผมโอเคครับผมก็เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะฟาร์ม
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話だ。
blue ไป red เหมือนเดิมนะฮะฟาร์มแบบปกติเขาฟาร์มทั่วไปนั่นแหละฮะ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ฟาร์มไป ปึ๊บ เฮ้ยซีเรียสช่วยฟาร์มด้วยเหรอ แต่มือผมเหนียวๆอ่ะ
次元モンスターと
เพิ่งตัดเล็บมารู้สึกว่าไม่ชินนะฮะ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
ผมอาจจะแบบโดดแบบรั่วๆหน่อยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าแบบ รู้สึกว่ามือมันหนืดๆนิดนึง อาจจะต้องไปล้างมือใช้แป้ง อะไรอย่างนี้เนาะ
ป้อมเลนมังกร
เฮ้ย
どこか
ของเราถูก
ด้านบน
かしかな次元の
โจมตี
เฮ้ยมันจะตาย
力の匂いがするな。
นี่ไง เอ้ยโอ้โหมันแรงอยู่นะมันแรงกว่าว่ะต้นเกมมันแรงกว่าขอเลือดเลยแล้วกัน ชึบโอเค
HP เหลือน้อยแล้ว
<laughs> แต่ว่าเรามีดูดเลือด ก็จะชิลอยู่
行け、アレス。
ออกโซลิเวอร์เต็มให้ได้ก่อนครับเพราะว่าเราจะเอาลด cooldown บางคนชอบออกแบบไม่เต็มนะแต่ผมคิดว่าออกเต็มน่าจะดีกว่านะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เพราะมันจะได้ลด cooldown มาให้เราผิว เราต้องการความพลิ้วไหว เป็นเรียวมาใช่ไหมเอาคลิปแล้วกัน
弱者が次元の力をコントロールするの。
ปึ๊บไม่อยู่โอเคเอ้ยด้านบนได้ด้วยสวยอย่างนี้เลยได้คลอง
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่างเงี้ยได้คลอง โอเคอย่างเงี้ยได้บลู
俺の力にふさわしい。
มา บูต่อบูต่อ ไปแล้วลำนี้ โอ้โหมันได้เลือดคืนว่ะ ไปแล้วฮะ ไปกลางดีกว่า ขอเลือดกลางด้วย
これこそ
ไปเอาบูครับไปเอาบู
俺の力にふさわしい。
ไม่รู้ว่าคิวเลนอยู่นี่ป่ะ
ถูกโจมตี
อย่างนี้เราได้บูเสร็จปุ๊บอุ๊ยฟอร์เนียลลำฟอร์เนียล <laughs> ซีเนียลมันวาร์ปไงเป็นฟอร์เนียลไปแล้วนะฮะ มือเริ่มไม่เหนื่อยแล้วมือเริ่มไม่เหนื่อยแล้ว เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว ล้างหรือตา ล้างเนาะผมคิดว่าล้างดีกว่า
あの女二人はこんな時に次元モンスター
งานเข้าไป เรียบร้อยตายไปเลยนะฮะช่วยเพื่อนทัน
ไม่พร้อม
ล้างเนาะ บอกเพื่อนไปก่อนนะครับว่าล้าง
よし。
ผมคิดว่าล้างดีกว่าว่าตายยังไงก็ไม่ทันหรอก มันเข้ามาโฉบอยู่แล้วอะ นี่ไงเอาจนตายเลยครับผม
余裕だ。
เอาจนตาย ผมตีป้อมแบบไม่4 นาทีด้วยอะบอกเลย แล้วแตกแล้วเนี่ย
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
บ๊อบบลูผมได้นะเนี่ย
An ally has been defeated.
ตัดบูยับยับตัดบูยับยับ
Been defeated.
นะฮะ
An enemy has been defeated.
ให้ผมลองออกอุมิอาร์มก่อนดิว่ามันจะเป็นยังไง อยากได้ลบ cooldown เร็วๆ
行け、アレス。
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่ง
ฟิกเกอร์
アレス、
โอเคตาย
みんなやっちまえ。
อ่าตามไม่ทันหรอก
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อ๋อ skill ไม่ไป ต้องบอกว่าผมกด solo rank มาด้วยนะครับผม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ยโอสุอุ้ยแวนอยากได้แวนมา ตอนนี้จะเจาะเกาะเท่าไหร่แล้ว 250พี่คิดว่า250ก็น่าจะพอแล้วนะ
行け、アレス。
นี่วิธีการเล่นนาคอสคือต้องแอบอยู่ในพุ่ม
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ตันไปยัง
余裕だ。
Team has destroyed a tower.
ไปแล้ว เฮ้ยเลนกลาง ทันไหมเนี่ย
行け、アレス。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมว่าผมเอาออกโอมิอาร์มก่อนดีกว่า2จะเกาะ250ผมว่าน่าจะตายแล้วออกโอมิอาร์มมาก่อนน่าจะดีกว่านะฮะ
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な。
เพราะว่าจะได้เอาลด cooldown จะได้เป็น cooldown 40มาเอ้ยเอ้ยเอ้ย ครึ่งหลอดโอเคเอ้ยยิงโอ้โหยิงไม่โดน เฮ้ยอยากเข้าแจดอยากเข้าแจดผม ไม่มีลด cooldown นะเดี๋ยวไปเอา buff blue ก่อนดีกว่า buff blue แต่ก็อยากได้คลิปกลางว่ะเอาคลิปกลางดีกว่าเอาไว้แบก <laughs> เมดบอกกูไม่ได้ตังค์แล้ว
行け、アレス。
มาตอนนี้ถ้าเราได้ buff ฟ้าแล้วก็ลด cooldown 40แล้วนะฮะ
力にふさわしい。
แล้วก็ฟาร์มเร็วขึ้นด้วย ไหนดูดีว่าเกาะเขาเท่าไหร่280นี่เจาะเกาะแค่250ก็ตายแล้วชุดเดียว โบมีอ่านด้วยนะฮะ แรงจัด
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ในกลางมากัน3 ตัว เฮ้ยเอาแล้วลำ
そもそも無理な話だ。
อีกนิดนึงอยากเข้าแล้วเนี่ยมันไม่ออกมากันเลยนี่ เฮ้ย มันไม่แหลมอีกนิดนึงไม่ได้เหรอ เฮ้ย เอา
アレス、
การ damage ก่อน <laughs> โอ้โหแม่งตายก่อนเฉยเลย
みんなやっちまえ。
<laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแม่งกล้าแรงนะเนี่ยเอ้ยได้โบเคนแล้ว
Destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ให้เอสูไปฮะ เอา dark ไป
ป้อมเลนมังกรของเรา
เฮ้ยเลนบนไม่มีใครกัน
このエリアは
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนั่นมันก็ยกจังเลยอะ
これこそ俺の力にふさわしい。
มาฟ้าโผล่มาฟ้าโผล่ขอนะ เฮ้ยฟลอเรนติโนเอาแล้วเอาใหญ่ฟลอเรนติโนใหญ่ซิโนวาลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเนี่ยอืบ
An ally has been defeated.
นี่ไงเอ้า
俺を倒した。まだまだだな。
เฮ้ยโอ้โหตายพอดีเมื่อกี้อันตีผมไม่โดนแวนได้ไงวะ มันเลยนะฮะเฮ้ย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 
ออกไปแล้ว
เดือดจัดเลยฮะตอนนี้ โอ้โหแรงอยู่นะแรงอยู่นะ มันอยู่ในป้อมไงผมเลยไม่อยากแบบไอ้นี่ ฟันไปครับฟันไป
どこもかしこも次元の力の匂いが。アレス、みんなやっちまえ。
เฮ้ย โอ้โหผมเจ็บว่ะ ฆ่ามันเพื่อน
An ally has been defeated.
triple kill ลม triple kill เติมเลือดก่อนดีกว่า รู้สึกว่าจะบวกกันสนุกเกินไปแล้วฝั่งเรา เฮ้ยตายน่ะอึ๊บ
力がみなぎってくるな。
เอาป้อมกลางครับป้อมกลาง
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้ว่ะ
行け、アレス。
ไปแล้วดาบแดงมาแล้วดาบคลิ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
เดี๋ยวผมเซตเคียวไว้ก่อนฮะ
そもそも無理な話だ。
เฮ้ยกดติไม่ทัน9 นาทีนะฮะ เร็วมาก
これこそ俺の力にふさわしい。
เฮ้ยคี 18% ถุงมือ2ชิ้น
行け、
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีมานี่ก่อนมานี่ก่อน
アレス。
<laughs> หลอกหลอก นี่ให้มาหลอกมันโดดลงมาแฟบแล้วผมก็จะรอซ้อน มันไม่อยู่นี่หว่า มาหลอกโดดลงมาเร็วจะได้ฆ่า ไม่มาว่ะ
これこそ
นี่คือผมรอซ้อนนะ
俺の力にふさわしい。
ที่ผมไม่ตีช่วยเพื่อนเพราะผมจะรอซ้อน เพราะว่าถ้ามันตายมันก็จะจบได้เลย
よし。
เฮ้ยเอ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 ้ย หู ไม่มีตัวบางๆให้ผมมาฆ่าเลยมาหลอดผมไม่เอา เดี๋ยวมันก็จะมาเคลียร์ขวา
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ปึ๊บชึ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 บอันติเคลียร์ไปแล้วหนึ่ง ปึ๊บ
余裕だ。
เฮ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยมันวาร์ปลงแล้ว ปาดปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันปาดแรงจัดเฮ้ยโอ้โห แรงอะเนี่ย
アレス。
ได้ป้อมขวาไหมไม่ได้ไม่ได้
弱者が次元の力をコントロールするなんて
ที่แวนฟลิกใช่ไหมมันเลยไม่ตาย ถอยมาก่อนนะเพื่อน
そもそも無理な話。力がみなぎってくるのを感じる。
ดาบคลีมาแล้วฮะ บอกเลยถ้าได้ดาบคลีมาเอ้ย ชิบหายแล้วไง
An enemy has been defeated.
アレス、
โอเคตายไปหนึ่ง
みんなやっちまえ。
สอง
すべてを凌駕した俺の圧倒的な力を。
เหลือใครลิกเตอร์กับกาลี ลิกเตอร์กับกาลีใช่ไหม
余裕だ。
เฮ้ย flicker ไปเลย
Skill ultimate
เฮ้ย
พร้อมแล้ว
เฮ้ยเหลือ700
行け、
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ว่าจะเอา3ทางซะหน่อย
アレス。
กาลี flick ไปแล้วด้วย นะฮะ ถ้าผมงัดได้นะก็คือโอเคแต่ว่าระยะมันไกลไปนะฮะ
あの女二人ならこんな数の次元モンスターも片付けられない。
รีบไปเอาของรีบไปเอากรก่อนดีกว่าแล้วมาเอาคอง มาหรอกมันปาดแรงอ่ะ ไม่อยากจะยุ่งกับมันเท่าไหร่
行け、アレス。
อยากได้เกาะเกิดแล้วว่า หาตังเอาเกาะเกิดแป๊บ
俺の力にふさわしい。
ตังผม13,000ละก็ได้เกาะเกิดแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
アレス。
ได้ปลาฟ้าตัวนี้ก็ได้เกาะเกิดแล้ว โอเค ได้เกาะเกิดแล้วฮะ เซตไว้เซตไว้ แรงนะแรงนะอุ้ยไม่ตีไม่ถึงเฉยๆเลยผมตีถึงนะตราย ผมโคตรแรง จอเกาะผม399เลยนะ ถ้ามันกันอย่างดีวะ ผมอุ้ยตายเลย
次元モンスターと
เอาแล้วไง
次元の力の源は同じなんだ。まだわからないのか。
ตายเลย ไม่มีตัวมาอันนี้แล้วจอแจ๊จบจับ ไม่โดนด้วย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันไม่มี flicker
พร้อมแล้ว
อยากเข้าอ่ะอุ้ยจบเลยปะเนี่ยไม่น่าจะได้ฆ่า
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも。
แหวนโอ้โห โอ้โหโอ้ยผมมีเกิดอยู่ จบเลยแล้วกัน
Double kill.
นี่ไงเรียบร้อยนะฮะแบบชิวๆ Victory มาครับดาวที่ 31 นะฮะ ไปกันแบบเรื่อยๆนะฮะ ไปกันแบบเรื่อยๆ มาไต่อะไรท้ายซีซั่นเนี่ย โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย